กลับมาอีกครั้งนะครับมหกรรมความบันเทิงฉลองครบรอบ 54 ปีช่อง 3 ภายใต้ชื่อ 54 ปี 3Miracles ยกทัพนักแสดงส่งมอบความสุขให้แฟนๆ และก็มีฟุตบอลแมตช์พิเศษนะครับระหว่างสีพีชกับสีฟ้า ท่ามกลางแฟนคลับที่มาส่งกำลังใจเชียร์กันถึงขอบสนามที่สนามศุภชลาศัยในวันนี้ ติดตามบรรยากาศในรายงานคุณธีรุต นิมโรธรรมครับ
มหกรรมความบันเทิงฉลองครบรอบ 54 ปีช่อง 3 ปีนี้จัดขึ้นที่สนามศุภชลาศัยภายใต้ชื่องาน 54 ปี ทีม Miracle การแสดงแรกในชุด Opening Show เปิดตัวแบบชนิดที่ว่าใกล้ชิดแฟนคลับสุดๆ นำมาโดยกลุ่มนักแสดงพระเอกนางเอก เจมมา มากกี้ราศี มิ้นท์ชาลิดา นายณภัทร มิวนิษฐา แมทพิรณี และเต้ยพงศกร ต่อด้วยพีมลนิดา น้ำตาลพิจักขณา ริววชิรวิทย์ และกลุ่มนักแสดงหนุ่มสาวมากมายจากนั้นก็ต่อด้วยการแสดงชุด Three Miracle จากกลุ่มนักแสดงเรื่องดวงใจเทวพรหมที่คุณชายรุ่นลูกมาครบทั้ง 5 คน ควงคู่ไปกับนางเอกจากละครชุดทั้ง 5 ตอน ต่อด้วยละครคุณได้ไปต่อและใจซ่อนรัก
เจนใหม่ของพวกเรานะคะ ก็อยากจะฝากซีรีส์ของพวกเราด้วย ดวงใจเทวพรหมนะคะ บอกเลยว่าเป็นซีรีส์เซตที่คือเราแบบเตรียมงานกันมานานมากๆ แล้วก็ทุกอย่างก็คือพวกเราตั้งใจมากๆ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะได้มาสนุกแล้วก็รับชมไปพร้อมๆกับพวกเราหวังว่าทุกคนจะอินและฟินนะคะ
เรื่องบทเรื่องอะไรก็รับรองว่าสนุกขึ้นแน่นอนอยากให้ทุกคนมาติดตามพวกเราแล้วก็ติดตามพวกเราตลอดไปด้วยนะคะ
มันเป็นบทที่ไกลตัวกับตัวเรามากเราไม่เคยคิดเลยฝันเลยสามารถจะไปยืนอยู่ ในอาชีพนั้นพอวันหนึ่งเราได้รับบทเนี้ยเราก็ต้องทำการบ้านมากๆนี่คือความกดดันนะ
ก็ฝากทุกคนนะครับผมติดตามช่อง 3 ต่อไปด้วยนะครับผมเพราะว่านอกจากพวกเราทั้ง
ครับผม
5 คนนะครับผมในดวงใจเทวพรหมเนี่ยแล้วก็มีน้องๆผู้หญิงอีก10 คนเอ้ยอีก 5 คนด้วยรวมเป็น 10 นะครับผมก็จะมีนักแสดงอีกมากมายเลยนะครับผมในสังกัดช่อง 3 ที่แบบมีฝีมือและอยากให้ทุกคนได้รอติดตามจริงๆครับ
ส่วนนักแสดงรุ่นพี่ก็ไม่น้อยหน้าออกมาโชว์ skill การร้องเต้นในชุด Miracle of Love นำโดยหมากปริญ ณเดชน์ มาริโอ เจมส์จิรายุ อเล็กธีรเดช แต้วณฐพร คิมเบอร์รี่ เบลล่าลานี และยาย่าอุรัสยา จะเห็นได้ว่าปีนี้ช่อง 3 เริ่มมีการเพิ่ม gen ของนักแสดงคู่พระนางรุ่นใหม่ขึ้นมา ผสมกับคู่พระนางรุ่นเดิมที่มากฝีมือกันอยู่แล้ว โดยนี่เป็นหนึ่งในการผลิตเนื้อหาบันเทิงรูปแบบใหม่เพื่อให้เข้าถึงกลุ่มผู้ชมในทุกวัยมากยิ่งขึ้น ซึ่งนายสมรักษ์ณรงค์วิชัย รองกรรมการผู้อำนวยการผลิตรายการสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 ยืนยันว่า ตลอดทั้งปีนี้จะยังคงมีละครดีๆ ที่มีความโดดเด่นเรื่องเนื้อหา และการส่งสารเป็นแง่คิดให้กับผู้รับชมต่อไป ขณะเดียวกันก็จะเพิ่มความหลากหลายในเนื้อหาในกลุ่มของละครซีรีส์วายที่กำลังเติบโตในกลุ่มตลาดบันเทิงตามยุคสมัยเข้ามาอีกด้วย
มันเพิ่มเติมเพื่อให้แข็งแรงอ่ะซึ่งคำว่าคนใหม่ที่มาอาจจะเล่นกับคนเก่าด้วยก็ได้เพราะละครสมัยเนี้ยมันไม่ค่อยเป็นนักแสดงนำเดี่ยวละมันจะเป็นหลายๆเรื่องเราจะเห็นมีนักแสดงหลายๆคนเนี่ยมาเล่นผสมกันเนื้อหาละครมันก็จะสมัยใหม่ขึ้นจะเป็นอะไรร่วมสมัยก็จะเป็นชีวิตที่ค่อนข้าง ไม่ใช่นิยายเพ้อฝันละเป็นนิยายที่ค่อนข้างจริง ชีวิตคนเราแตะต้องสัมผัสได้เดี๋ยวอาจจะมีเรื่องครอบครัวเรื่องธุรกิจเดี๋ยวเป็นเรื่องที่ลงมาทัชความจริงมากขึ้น มันจะมี message ของชีวิตเนี่ยซ่อนอยู่
และแล้วก็มาถึงอีกไฮไลท์สำคัญประจำงานนี้ นั่นคือการแข่งขันฟุตบอลแมตช์พิเศษ ระหว่างทีมสีพีชและทีมสีฟ้านำมาโดยกัปตันเกรซกัฟและกัปตันบอยก้าวที่ขนลูกทีมมาฟาดแข่งกันแบบไม่มีใครยอมใคร ครึ่งแรกทั้งสองฝ่ายผลัดกันลุกและรับ ซึ่งเหมือนกับว่าทีมสีพีชจะคุมเกมเหนือกว่า ทีมข่าวสามมิติได้ส่งตัวแทนของฝ่ายข่าวช่อง3คือคุณกิติสิงหาปัตย์ในตำแหน่งกองหน้าของทีมสีพีชหวังลงไปล่าตะข่ายให้ได้ในปีนี้ มีปัญหาอาการบาดเจ็บรบกวน แต่ปีนี้พร้อมแล้วสำหรับการลงสนาม ซึ่งก็ลงไปโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจในบทบาทของกัปตันทีม
เพิ่งจะศึกมาเลยนะครับที่ปลีกวิเวกไป ฝึกซ้อมอยู่คนเดียวที่พุทธคยา กลับมาทันลงสนามพอดี
จบครึ่งแรกเสมอกันอยู่ที่1-1 สุดท้ายการแข่งขันของทั้งสองทีมก็จบลงไปที่สกอร์3-2 ในเวลา โดยตามธรรมเนียมแล้วก็จะต้องมาตัดสินกันด้วยลูกโทษกันต่อ ซึ่งในที่สุดก็จบลงด้วยชัยชนะของทีมสีพีชที่พลิกกลับมาชนะในช่วงจุดโทษ สิ่งที่ขาดไม่ได้คือกำลังใจจากกลุ่มแฟนคลับที่คอยสนับสนุนและติดตามช่อง3เสมอมา ซึ่งพวกเขาต่างสร้างสีสันมาให้กำลังใจกลุ่มนักแสดงกันอย่างจัดเต็ม ทั้งเสื้อทีม prop เชียร์และการส่งเสียงต้อนรับนักแสดงที่พวกเขารัก ซึ่งตัวแทนจากทีมดารานักแสดง รวมไปถึงทีมข่าวก็รู้สึกขอบคุณในทุกการ support จากแฟนๆที่มอบให้กับพวกเราเสมอมา
ขอขอบคุณแฟนข่าวทุกคนนะครับที่ติดตามข่าวสามมิติ แล้วก็ถือว่าเป็นแฟนที่เหนียวแน่น กิจกรรมทุกอย่างของช่อง3ก็ดีของสามมิติก็ดีก็ได้รับการสนับสนุนอย่างดีมาตลอด ขอบคุณจริงๆจากใจครับ
ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับความรักที่มีให้ช่อง 3 แล้วก็พวกเรานักแสดงแบบว่าทีมงานทุกๆคนเลยนะครับ พวกเราก็ตั้งใจที่จะสร้างสิ่งที่แบบว่าทำให้ทุกคนได้มีความสุขได้มีรอยยิ้ม แล้วก็หวังว่าทุกคนนะครับจะคอยติดตามแล้วก็ชื่นชมผลงานเราต่อๆไปนะครับ
ครบรอบ 54 ปีแล้วก็ขอบคุณแฟนๆ ช่อง 3 ทุกท่านมาก ๆ เลยที่ติดตามมายาวนานขนาดนี้นะคะ แล้วก็ยังไงฝากติดตามพวกเราต่อไปในทุกๆ ผลงานนะคะ
คุณแฟนๆทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านใครก็ตามและที่สำคัญคุณบ้านแฟนโบบ้านพี่อเล็กด้วยนะคะ ทุกคนก็คือแบบ ทนร้อนทนแดดสุดๆ แล้วก็เต็มที่มากๆส่งเสียงให้ทุกๆโชว์เลย ขอบคุณทุกคนที่คอย support พวกเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นพี่ทีมงาน ไม่ว่าจะด้านไหนก็ตาม พี่ทีมนักเต้นด้วยทุกคนโหสุดยอดมากเลยค่ะ ขอบคุณมากเลยครับ
นี่ก็เป็นบรรยากาศทั้งหมดของงานฉลองครบรอบ 54 ปีช่อง 3 54 ปี 3Miracles ในปีนี้นะครับ ซึ่งหลังจากนี้ช่อง 3 ของเราก็สัญญาว่าจะผลิตคอนเทนต์ดีๆ สาระดีๆ ออกมาผ่านละคร ข่าวสารแล้วก็รายการต่างๆนะครับ เพียงแค่คุณผู้ชมดูช่อง 3 กด 33 ดูผ่านมือถือกด3 plus ครับ ธีรุต นิมโลธรรม ข่าว3มิติรายงาน